แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วนี่
ครับผมปลานิลตัวแรกตัวสวยเลยครับผม
แต้มแรก แล้วก็มาแล้ว ใช้ฝ่ามือเลยนะครับมาแล้วแต้มแรกนะครับ โอ้สุดยอด ได้ยังไง
นี่สวยงามครับผ่ม
นี ตัวสวยเลยเนี่ยฝ่ามือเลย
ตัวสวยตัวสวย
ครับแต้มห้านะครับ
แต้มสามถ้ารวมก็แต้มห้าแล้ว
อ่า
โอ้สวยเลย
ไซโบครับตัวนี้ใหญ่มาก
ใส่โบเลย
โอ้สุดยอดครับผม
สวยงามครับผม
ครับวันนี้มี ป้ายมาเตือนเพื่อนๆนะครับให้เรา จอดรถให้เป็นระเบียบนะครับห้ามกีดขวางการจราจรแล้วก็ห้ามทิ้งขยะนะครับผม นี่ผมตีเบ็ดไปแล้วครับชุดแรก เดี๋ยวมาดูนะฮะหมายคลองห้า ตรงนี้นะครับจะมีตัวหรือเปล่านะครับผม วันนี้นะครับเพื่อนๆผมเอาเบ็ดมาห้าคันนะครับ มาลองดูที่หมายคลองห้านะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับผมมาถึงหมายเนี่ยเจ็ดโมง ตอนนี้ก็ผสมเหยื่อนะครับแล้วก็ตีเป็นไม้แรกนะครับ ปลาก็มีขึ้นน้ำดีนะครับไม่รู้เป็นปลาอะไรนะครับขึ้น อยู่ช่วงกลางๆคลองนะครับ ขึ้นขึ้นดีเลยนะครับ ไม่รู้ใช่ปลานิลหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวอ่านักกอล์ฟจะ ตามมา นั่งเป็นเพื่อนด้วยนะครับ ตอนนี้ปลา ปลาเริ่มตอดแล้วปลาเริ่มตอดแล้ว มาแล้วตัวแรกปลาอะไร โอ้โหกินสองคันเลยอะเพื่อนๆ ปลาน่าจะปลานิลนะถ้าปลานิลก็ไซส์สวยเลยครับ ปลานิลนะ แต้มแรก อือหือ ครับเพื่อนๆปลานิลแต้มแรก ใส่ฝ่ามือเลยนะครับมาแล้วแต้มแรกครับ นี่ ปลาตะเพียนครับ แต้มหนึ่งครับ ได้ทอดได้ทอด มาแล้วครับสวัสดีครับนักก๊อฟนักก๊อฟมาแล้วฮะ สองแต้มแล้ว
นะ
นินสองแต้มแล้ว
นั่นไง อี
มา
แห้วแล้ว
หมายนี้ก็สวยนะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนักก๊อฟนะครับผม อ่าเหยื่อ นะปลาตกปลา
มาตกปลาครับผม
ครับ วันนี้ใส่ชุดมาทีมงานเดียวกันเลยนะครับวันนี้
นี่
โอเคเดี๋ยวเชิญนักก๊อฟขนของมา เดี๋ยวเรามานั่งเป็นเพื่อนกันตรงนี้ครับ
ครับมาลุ้นกันครับผม
อ่าเราทราบดีนะครับว่าการจอดรถ ตรงนี้นะครับมันอาจจะกีดขวางจราจรแต่เราก็ชิดจนริมนี้นะครับจนนักกอล์ฟเนี่ยเปิดกระจกเนี่ย เปิดกระจกเพื่อหยิบเบ็ดออกมาอย่างนี้นะครับ
เอาเบ็ดออก ถัง
ผมก็จอดชิดตรงนี้เลยนะห่างประมาณ นี่เลย
ก็ชิดทุกคันแหละ
เออเขาก็จอดชิดทุกคันนะครับก็ อย่างว่าเนาะคนชอบตกปลาตรงไหนเป็นหมายฟรีคนก็จะเยอะหน่อยอย่างวันอาทิตย์วันนี้นะครับก็ ตรงไหนที่ลงได้มีร่มเงาก็ คนลงเต็มเลยนะครับ
นี่ครับ
เหยื่อ
เหยื่อ
ที่ใช้วันนี้ครับ
ปลาตกปลา
เหยื่อบ้าตกปลานะครับ
เราผสมทีละครึ่งนะครับอย่าผสมเยอะ
ครับแล้วก็
ผสมทีละน้อยเอา
อะไรนะตะกร้อจิ๋วนายศใช่ไหมครับ
นี่ครับตะกร้อจิ๋วนายศ
อ่าโอเค
ประมาณนี้
ช่วยรีวิวไปเลยนะครับ
ครับ อ่าที่ผมใช้ก็ตัวเบ็ดเบอร์หนึ่ง
ครับ
มันก็จะมี ที่เขาทำอยู่มี ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดแปด แล้วก็เบอร์หนึ่ง
อ่าครับผม
ที่ผมใช้เบอร์หนึ่งก็อาศัยว่า อัดแล้วยกเลย
อ่าติดต่อได้ทางไหนครับถ้าอยากเพื่อนๆอยากจะซื้อไปไปใช้ฮะ
อ๋อติดต่อได้ทางเบอร์โทรนายศหรือติดต่อทาง Facebook ผมก็ได้ครับ
อ่าเดี๋ยวผมขึ้น Facebook นะก๊อปไว้แล้วกันนะครับ
ต่อ ได้ แล้วก็ติดต่อที่ เบอร์โทร ตรง
อ๋อเบอร์โทรที่ถุงมี
ใช่ที่ถุงนี้ครับผม
อ๋อนี่นี่นี่
นี่
ผมผมก็แกะไว้เองเนี่ยตอนนี้ ผมแกะผสมไว้เมื่อกี้
นี่ครับ
โอเค
ครับผมหรือทัก Facebook ผมมาก็ได้
ครับ อ๋อหมายที่ผมอยู่นะครับมันเป็นหมายที่ ติดถนนนะครับเสียงรถ จะค่อนข้างดังหน่อยนะครับผม เพื่อนๆที่เคยมาแล้วน่าจะทราบดีครับว่ารถ อ่าเส้นคลองห้าเนี่ย ถนนมันค่อนข้างดีนะครับรถวิ่ง ตลอดนะครับวิ่งเร็ววิ่งแรงด้วยนะครับก็จอดรถ ตกปลาก็อย่าลืมนะครับจอดชิดๆหน่อยนะครับ เพื่อความปลอดภัยนะครับของของเราด้วยรถเราแล้วก็ บุคคลที่สัญจรไปมานะครับ เอาพิกัดหมายที่ผมอยู่กับก๊อฟตอนนี้นะครับ เลย ตชดมานะครับ หมายมันจะอยู่ระหว่าง ตชดกับไฟแดงที่จะเลี้ยวไปคลองหลวงนะครับ นั่นไง
ตัวแรกมันเป็นอย่างนี้ได้ไง
เอ อตัวแรกมาแล้วมันตึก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  มาแล้ว ครับผมตะเพียน
โอ้ ยตายแล้วตัวแรก ใส่ทางข้างนอกให้หมด
<laughs> ตัวสวยอยู่ มีคันเบ็ดอยู่แล้วก็เอาขึ้นมาแล้วนี่
นะครับผมปลานิลตัวแรกสวยเลยครับผม
แต้มแรก แล้วก็มาแล้วนะครับ โอเคเยี่ยมเยี่ยม แล้วก็กินครับน่าจะตะเพียนเพียนหรือนิน นินน้อยได้ทอดได้ทอดแต่ว่าเสมอแล้วอ่ะตามมาที่หลังผมสองแต้มเท่ากันแล้ว
อ่าอีกแต้มแล้วครับผม
ครับโอเคสวยงาม อืม นินแน่นอนเลย อยู่ครับ
โอ้นี่นี่
มาล่อนๆมาแล้ว โอ้ตัวสวย
โอ้รอบพุ่งปี๊ด
<laughs> เราคุณเลยครับมาอีกแต้มนะครับผม
แจ๋วครับผม
เหยื่อบ้านตกปลาใช้งานได้ดีนะครับนี่
<laughs> ต้องอย่างนี้
กินลอกพีช มาแล้วกินคันเด้งเลย อยู่ไหม
อยู่อยู่อยู่
อยู่ อยู่ครับ อ๋อมาแล้ว โอ้ตัวสวยครับ
สวย โอ
ตัวสวยค้รับนี่มากับอาจารย์วนินจะไม่ได้ยังไง
ย นี่สวยงามครับผ่ม
นี ตัวสวยเลยเนี่ยฝ่ามือเลย
ตัวสวยตัวสวย
ครับ
นี่ครับ
สวยงามครับ
เอามือเลย
แต้มเท่าไหร่แต้มสี่แต้มห้าดิแต้มแต้มห้านะครับ
แต้มสามแต้มสาม แต้มสามถ้ารวมก็แต้มห้าแล้ว
อ่า
ไปชมตัวต่อไปครับ
อยู่
โคตรดีจังเลย
อ๋อ คันนี้ก็กิน
คันนี้ไม่ใช่นานแล้วแบบ
อู้ตัวสวยเนี่ย นี่โอ้โบเลย โอ้ไซส์สวยครับ
สวยสวย
นี
โอ้
่ โอ้โห
มาแล้วครับโอ
สว้ยสวย
ตัวสวยเลยตัวนี้
โอเค
สวยงามเลยครับ
มาอีกแต้มหนึ่งแล้วสวยงามครับอยู่นะ โอ้มาอีกแต้มแล้ว นี่ครับนี่ครับ
มือมือเฮ้ยไอ้คันนี้ก็อยู่หรือเปล่าวะ
สองคันเหรอ
ใช่เฮ้ยไอ้คันนี้คันขวานี่
ขาโดนขาโดน
ได้ใช่ไหม
โอ้โหตัวนี้โอ้
โอ้โห
ยโบเลย นี
โอ้
่
สวยงามครับผม
โอ้ วัดวัดทีทีเลยนะก็ว่าสุดยอด
มาแล้วมาแล้ว ล้างอาถรรพ์วันอาทิตย์แล้ววันนี้
เฮ้ยหลังอาถรรพ์วันอาทิตย์ครับ ปกตินะก๊อฟมาวันอาทิตย์มักไม่ค่อยได้ตัวนะวันนี้
ใช่แห้วครับ
วันนี้ปลดล็อกแล้วครับ
ปลดล็อกโอ้พาน้าแมวมาปลดล็อกแล้ววันนี้
โอ้ยลอกวิ่งเลยเอาปลานิลแน่เลยครับ
โทรศัพท์ไม่ได้เปิดไว้เหรอ
ไม่ได้เปิดโทรศัพท์ น่าจะปลานิลครับ
อันนี้แน่นะแมวตัวสวยด้วย
โอ้
อัดเลย
กินแรง
เลยอัดเลยโอ้ตัวสวย
มามามันกินหลายรอบแล้วตัวเนี้ย
ใหญ่ไหมเอาที่จักไหม
แหมยกเอา โอ้ร่อนน้ำมาเลยเพื่อนๆดู
โอ้แสดงว่าหัวเกี่ยวเกี่ยวปากเกี่ยวเกี่ยวปากเกี่ยวคีบ
เกี่ยวหัวกับกระโดง โอ้ไม่ใหญ่มากหรอกแต่ว่ามันเกี่ยวหัวกับกระโดง
ตัวสวยอยู่
โอ้ตัวสวยตัวสวย
เฮ้ยปากกูยกเลย
อึดโอ้ โบโบเอ้ย <laughs> โอ้ย
ตายแล้ว
โอ้ย นี่ โบเลยครับเพื่อนๆตัวใหญ่เลย
โอ้โหแมวต้องถ่ายรูปแล้วตัวเนี้ย
โอ้ฝ่ามือ
โอ้ตัวสวยเลย
ตัวสวยครับ
ไอ้เล็กไอ้ใหญ่ ไม่น่าจะอยู่
ไอ้เล็ก
อยู่ไหม
ไม่น่าจะอยู่ดูแล้ว
อยู่ก็ตัวเล็กอะ
อยู่
เออตัวเล็ก
ไม่อยู่ไม่อยู่ไง
โอ้ไม่อยู่
ไม่อยู่
พอดีนะครับเพื่อนๆผม
สวัสดีครับผม
มาตกอยู่ข้างๆกันนี่แหละ
สวัสดีพี่ๆนาๆทุกท่านครับ
มองกันอยู่ใช่นะแจ็คปะวะใช่นะแจ็คปะวะ สรุปใช่ครับไปเดินมาทักทายครับผม
วัน วันนี้วันนี้มาเล่นคลองดูครับผมตกแต่แม่น้ำก็เบื่อแล้วครับ ก็เลยมาหาเล่นคลองดู
มี มีการบอกกับผมว่า
ว่าจะมีตัวหรือเปล่า
บอกกับผมว่าพี่ไม่ไปหรอกคลองสี่คลองห้า ดันมาเจอกันอยู่คลองห้าครับเพื่อนๆนี่โอ้ อันนี้อันนี้มากับน้านะครับ
น้าเมฆครับผมสวัสดีครับ
อ๋อน้าเมฆครับ แล้วก็
รู้เรื่องรู้เรื่อง
แต่น้าแจ็คมาด้วยนะครับ
อันนี้แฟนนะจ๊ะ
มีแม่ครัวมาด้วย
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอด
พอดีผมไปซื้อไก่ส้มตำนะครับ เดินมาถึงหมายนะก็เอาขึ้นมาอีกตัวแล้วครับ
ครับโอ้โหสวยเลย
ไซโบ้ครับตัวนี้ใหญ่มาก
ใส่โบเลย
โอ้สุดยอดครับผม
สวยงามครับผม
ครับโอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา บ่ายสองพอดีนะครับ เห็นไหม บ่ายสองพอดีนะครับผักก็เริ่มลอยมาแล้วครับ ผมเก็บ อุปกรณ์กันแล้วนะครับ ผมกับนักกอล์ฟเก็บแล้วเดี๋ยว
เก็บแล้วครับ
เดี๋ยว
ส่งงานกันในนี้
อ่า เดี๋ยวส่งงานหน่อย นักกอล์ฟ เอาปลามาให้เพื่อนเพื่อนดูหน่อยครับ
ขึ้นให้ดูครับ แต่อย่าลื่นลงไปก่อนแล้วกัน
อ่า
โอ้ย
ใช้สวยๆเยอะ นี่ครับผลงานนะครับเพื่อนๆดู อืมโอ้โห
ยังยังไม่นิ่ง
ไซโบสองตัว นี่นี่ดูดูดูมือ
โอ้ ไม่ใช่สองนะหนึ่งสองสามสี่เลยนะ
กี่ตัวนะประมาณ
ตัวตัวสวยเลย สามสี่ตัวอยู่
ครับ
อ่ะ
อืม โอเคเลยครับผม ก็ ขอบคุณนักกอล์ฟครับที่วันนี้เอาเหยื่อมาให้ลองเทสนะครับเป็นเหยื่อบ้าตกปลา
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวบ้าตกทีมของทีมงานบ้าตกปลาครับผม
ครับ ก็บอกเทคนิค ให้ผมตกด้วยนะครับนี่ดู อันนี้คือผลงานนะครับตั้งแต่ประมาณสองโมงเช้ายันบ่ายสอง ครับก็ได้เท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกด subscribe และกำลังใจให้น้าแมวในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม แล้วก็ คลิปหน้า อี พี หน้าผม จะไปตกปลาที่ไหนอาจจะไปกับนักกอล์ฟอีกสักรอบนะครับผม
เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ครับผม
ก็เดี๋ยว อ่านรอรอดูว่าเรา
ว่าจะได้ไปกับน้าแมวอีกหรือเปล่า
ว่าเราจะไปที่ไหนกันนะครับนั่น ลุงเขาได้ตัวที่เจ็ดแล้วนะนะ
โอ้โห
ก็สำหรับวันนี้
มาหลังดังกว่า
ผมกับนักกอล์ฟก็ต้องขอตัวกลับบ้านก่อน
ครับผม
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับเราพบกันคลิปหน้าครับผม
ครับผม
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่